มาแล้วครับตามคำเรียกร้องกับรถซิตี้คาร์แถมเงินสดกลับบ้านทุกคันวางจอง7 บาทออกรถ7 บาทรับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด5 ปีไปเชิญชมกันได้เลยยาริสครับผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทพอมาเลยฮะโอ้โหสวยมากครับคันนี้ล้อนะครับเป็น TE 37นะครับยางได้เท่ ล้อเท่ๆนะครับภายในนะครับเบาะหลังพวงมาลัยนาดี้นะฮะปี 2010 จ้ะนะฮะจัดไปเลยครับผมโอ้โหผ่อนเบาๆครับนี่ VVTi นะครับ 1NZ นะฮะ เครื่องเดิมไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมฝากระโปรงครับตาโตต้าอยู่นะครับตุ้มโช้คซ้ายขวาอยู่ครบนะฮะราคา 259,000 บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2รับประกันเครื่องเกียร์2 ปี 20,000 โลออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนและรับเงินสดกลับบ้านอีก 30,000 บาทครับโห 30,000 นะถ้าไม่เอาเงินสดกลับบ้านเหลือผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับแต่เอาเงินสดกลับบ้านเหลือผ่อนประมาณ 5,000 มา MG เมื่อกี้ใครถาม MG 2021 มาเลย 2021 ทูโทนเหลืองดำ ทูโทนเหลืองดำ 2021 ครับ จัดไปเลยฮะ คันนี้ฮะ ทูโทนเหลืองดำครับ MG 3 ปี 2021 ครับ เหลืองดำครับแอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction จอ LCD ครับ นะครับและข้างบนครับมีสลูปมาด้วยฮะโอ้โห ดูครับเครื่องยนต์ฮะนี่เดิมหมดฮะ ไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับ ซุ้มซอกซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะฮะ 399,000 บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น 1รับประกันเครื่องเกียร์5 ปีขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคมและรับเงินสดกลับบ้านอีก 20,000 บาทมาต่อกันที่เจ้า Vios คันนี้ครับ 2012 ครับมาพร้อมกับล้อแม็ก RPF1 นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ โอ้โหล้อแม็กนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับสีบอลเงินนะ พร้อมใช้พร้อมขายเลยทีเดียวนะฮะคันนี้นะครับนี่ครับอยากจะนำเสนอครับจอ LCD ขนาด 7 นิ้วของ Pioneer ครับโอ้โหได้ของยี่ห้อด้วยนะเกียร์ออโต้ภายในกว้างขวางครับสไตล์ Vios นะครับพร้อมใช้พร้อมขายพร้อมจบเลยนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังครับคันนี้ดูเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ 1NZ นะครับเครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันนะครับซุ้มโช้คซ้ายขวานะครับสไตล์เฮียเทพนะครับเดิมๆทุกคันนะครับนี่ฝากระโปรงมอกตาโตต้าสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์กาวเดิมหมดต้องอยู่ครบนะฮะ เอาไปเลยครับ 289,000 บาทครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2บวกรับประกันเครื่องเกียร์2 ปี 20,000 โลและขับฟรีถึงกรกฎาคมและแถมเงินกลับบ้านอีกเอาไป 20,000 บาทครับให้ล้อแม็กด้วยให้เงินสดกลับบ้าน 20,000 ด้วยนะครับขับฟรีถึงกรกฎาคมด้วยครับหากของแถมออกเหลือไม่ถึง 200,000 แล้วนี่รีบมาเอาครับมาต่อกันที่ MG3 ครับคันนี้ 2018 ครับ สีเหลืองดำทูโทนนะฮะโอ้โห สวยมากๆครับสเกิร์ตรอบคันนะฮะล้อแม็กเดิมของเขานะครับมาพร้อมกับเกียร์ ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่แอร์ออโต้ดิจิตอลเบาะหนังครับครบเลย นะฮะ ครบเลยฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็เป็นอีโก้คาร์นะครับเพจเดิมมอกเดิมซุ้มซอกเดิมซ้ายขวาเดิม เช่นเดียวกันนะครับใครที่กำลังมองหาคันนี้ก็ MG นะไม่ควรพลาดนะครับเอาไปเลยครับ ราคาพิเศษนะคันนี้เทียบให้ 319,000 บาท 319,000 บาทครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2บวกรับประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคมและรับเงินสดกลับบ้านอีก 20,000 บาทครับออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนและรับเงินสดกลับบ้านอีก 20,000 บาทครับสนใจ capture หน้าจอมาต่อกันที่ยาริสฮะผ่อน 5,000 พอครับคันนี้นะครับสวยเดิมแท้โรงงานนะครับ 2010 ครับคันนี้ก็ยัง ใช้ได้นะครับตาม step ของโรงงานนะครับก็คือเดิมหมดไม่มีชนไม่มีแก๊สนะครับภายในกว้างขวางนะครับ5ประตูแอร์แบ็กคู่นะฮะก็ถือว่า พร้อมใช้นะครับคันนี้นะพร้อมใช้คันนี้เลยนะฮะนี่ครับสิ่งที่เห็นนะครับก็คือเครื่องยนต์ 1 Z นะครับเดิมแท้โรงงานเลยนะครับเดิมหมดนะครับซ้ายขวาซุ้มโช้คก็เดิมหมดนะครับการันตีนะครับฝากระโปรงตาโตต้านะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับกาวเดิมทุกอย่างเดิมหมด 259,000 บาทเท่านั้นครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2บวกรับประกันเครื่องเกียร์1ปี 10,000 โลออกรถวันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กรกฎาคมค่อยผ่อนครับและที่สำคัญครับรับเงินสดกลับบ้านอีก 10,000 บาทครับยาริสคันนี้ครับที่วีออสอีก1คันครับคันนี้หน้าเก่าหน่อยนะครับแต่ผ่อนแค่ 5,000 ครับถ้าไม่เอาขับฟรีเหลือผ่อน 4,000 ครับคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับล้อแม็กเดิมของเขานะครับเป็นเครื่อง 1.5 นะครับพร้อมใช้พร้อมขายสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันสีเต็มพร้อมใช้เลยภายในนะครับเป็นแอร์แบ็กคู่เกียร์ออโต้นะครับสีดำดุๆเลยนะฮะพร้อมใช้พร้อมขายนะจัดไปเลยครับคันนี้ดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่งก็เป็น VVTi 1 SZ นะครับเครื่อง1,500นะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับไม่มีกาว แลบออกมานะครับแล้วก็ นะครับซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับฝากระโปรงครับตาโตต้ามอกครบกาวเดิมหมดนะครับ 259,000 บาทครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2บวกรับประกันเครื่องเกียร์ครับ2ปี 20,000 โลแล้วออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนแถมเงินสดกลับบ้านอีก 10,000 บาทครับสนใจ capture หน้าจอไปเลยนะครับมาต่อกันที่ Vios นะครับปี 2013 คันนี้สเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กขอบ 17 สวยมากๆนะครับสีบรอนซ์ทองนะฮะ โอ้โหเป็นตัว E นะครับจอ LCD ของ Toyota Motor แท้นะครับ Airbag คู่นะครับสวยมากๆ สวยมากๆครับ Vios นะฮะ นะครับก็สวยนะครับเครื่อง1 Z นะครับเพจเดิมมกเดิมนะครับ สวยๆเลยอยากได้คันนี้ก็จัดไปเลยฮะสวยๆเลยอ่ะ 349,000 บาทครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2บวกรับประกันเครื่องเกียร์3ปี 30,000 โลแล้วออกแล้ววันนี้รับเงินสดกลับบ้าน 10,000 บาทครับแถมเงินกลับบ้านติดไปตรงไปด้วย 10,000 บาท Vios ครับโอ้โหคันนี้ 2014 สวยมากครับล้อแม็ก TE 37นะครับยางใหม่ยางเต็มและจัดทรงโหลดมาสวยมากพอโหลดแล้วรถมันดูกว้างขึ้นดูใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เข้ากับซุ้มล้อมากขึ้นฮะแอร์แบ็กคู่นะครับภายในเนี่ยดุดันนะครับกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะฮะพร้อมใช้พร้อมขายเลยทีเดียวเครื่องยนต์สวยมากนะครับซ้ายขวาเนี่ยเดิมหมดซุ้มโช้คนี่มกอยู่ชัดเจนนะครับเครื่องก็ตำแหน่งนี้ฮะไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมครับนี่กาวเดิมนะครับเดิมหมดคันหน้าคันบนเดิมซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมนะครับฝากระโปรงก็เดิมนะครับเมจิหัวน็อตต่างๆอยู่ครบครับคันนี้แถมเงินอีกสักหน่อยหนึ่งฮะ 379,000 บาทครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2บวกรับประกันเครื่องเกียร์4ปี 40,000 โลวางจอง7บาทออกรถ7บาทและรับเงินสดกลับบ้านครับคันนี้เอาไปเลยครับ 20,000 บาทครับโอ้โหให้เงินด้วย Vios ครับคันนี้นะครับ ปี 2013 ครับนี่สีแดงผ่อน 6,000 บาทพอใส่ล้อให้แล้วครับโอ้โหนะฮะ ใส่ล้อให้แล้วครับแถมเงินกลับบ้านด้วยอ่ะให้ขับฟรีถึงกรกฎาคมด้วยรับประกันเครื่องเกียร์5ปีเลยเอาไปเลยนี่ครับแอร์แบ็กคู่นะครับเกียร์ออโต้นะครับสีแดงสดและเดิมหมดนะมาดูเดิมไม่เดิมอ่ะดูไปพร้อมๆกันจ้ะนะฮะคานหน้าครับไม่เคยทำสีเห็นไหมฮะ สวยมากๆครับนะครับซุ้มโช้คนะครับนี่มก อยู่ชัดเจนนะฮะ 1R 1L นะครับอยู่คมๆนะพี่ดาโช้คเดิมนะและนี่ครับกาวเดิมหมดนะฮะฝากระโปรงเดิมหมด สวยมากเครื่อง 1NZ นะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมไม่เคย เปิดฝาสูบนะฮะเครื่องนิ่มแอร์เย็นภายในสะอาดนะครับคันนี้ 329,000 บาทเท่านั้น 329,000 บาทเนี่ยมันถูกมากๆแล้วนะซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนกรกฎาคมยังไม่พอแถมเงินสดๆกลับบ้านให้อีก 20,000 บาทโอ้โหยังไงฮะ Vios ครับผ่อน 4,000 พอครับอ้าวเอาไปเลยใส่ล้อให้แล้วนะครับทรงซิ่งกำลังดีนะฮะโหลดจัดทรงนิดหน่อยนะฮะ สีบอลเงินล้อ TE นะจ๊ะ ยางนี่ผมให้ 70% นะใช้ได้อีกสักครึ่งปีปีหนึ่งอะพวงมาลัยก็จะเป็นนาดี้นะฮะแล้วก็เกียร์ ออโต้หัวเกียร์ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับใส่เป็นสเลดนะครับวัดรอบมาอีก3ตัวฮะ สวยๆภายในก็กว้างขวางนะฮะพร้อมใช้พร้อมขายเลยเครื่องก็เป็น1 VVTi ครับนะครับ ซุ้มโช้คเดิมซ้ายขวาเดิมนะครับอันนี้แบตเตอรี่น่าจะถอดชาร์จอยู่นะฮะ ฝากระโปรงครับนี่ตาโตต้าตามอกอยู่ครบนะฮะกาวเดิมต้องเดิมหมดนะ 239,000 บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น 2 และประกันเครื่องเกียร์1ปี 10,000 โลและออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนครับรับเงินสดกลับบ้านอีก 10,000 บาทครับโอ้โหให้ค่างวดด้วยให้เงินสดกลับบ้านด้วยนะฮะครับมาต่อที่ Vios ผ่อนโคตรถูกคันนี้เอาไปเลยครับผ่อน 5,000 ครับแล้วขับฟรีอีก7 เดือนแล้วก็ให้ล้อแม็กไปด้วยฮะโอ้โห นี่ฮะล้อแม็ก TE นะครับและตัวท็อปครับออปชั่นโคตรเต็มแต่ผ่อนถูกมากนะฮะจอ LCD พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่เบาะหนังครับโอ้โหครบมากครับนะฮะครบมากครบสุดๆเลยฮะเครื่องยนต์ครับซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับฝากระโปรงเดิมมกตาวีโก้อยู่ครบทุกอย่างครบหมด บ้าไปแล้ว 269,000 บาทฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยรับประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลและขับฟรีถึงกรกฎาคมรับเงินสดกลับบ้านอีก 10,000 บาทครับโอ้โหถ้าไม่เอาเงินสดกลับบ้านถ้าไม่เอาขับฟรีเหลือผ่อน 4,000 นะยาริสปี 2011 ครับ คันนี้ให้ล้อแม็กด้วยฮะ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว นะครับจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วฮะสีดำนะครับสวยมากๆฮะ ล้อแม็กนะครับโอ้โหภายในนะครับคุณได้ เบาะหนังนะครับ วัดรอบอีก3ตัวนะฮะสวยจริงๆฮะจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับดูห้องเครื่องครับ เครื่อง 1,500 นะครับ 1NZ นะครับ ประหยัดน้ำมันสวยๆเลยนะครับฝากระโปรงตาโตต้าอยู่ทุกอย่างอยู่ครบเลย 289,000 บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นออกรถวันนี้รับเงินสดกลับบ้าน 10,000 บาทแล้วไปผ่อนอีกทีเดือนกรกฎาคมฮะเอาไปเลยฮะมาต่อกันที่ Vios ครับปี 2013 ครับคันนี้เป็นเครื่อง 1.5e นะครับสีบอลเงินสีเต็มล้อแม็กเดิมนะครับยางเต็มนะครับสภาพเนี่ยผมให้แทบจะ 99% เลยนะสวยมากๆนะครับโครงสร้างเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดสีเต็มพร้อมใช้ภายในสะอาดเอี่ยมนะครับแอร์แบ็กคู่เกียร์ออโต้นะฮะกว้างขวางเลี่ยมมากนี่ฮะคันหน้าคันบนเดิมซ้ายขวาเดิมนะครับกาวเดิมทั้งหมดนะฮะสวยมากนะครับเอาไปเลยครับคันนี้ 349,000 บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น2บวกและประกันเครื่องเกียร์3ปี 30,000 โลและออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนแถมเงินส่งบ้านอีก 10,000 ครับวางจอง7 บาทเท่านั้นเอาเงินกลับบ้านไป 10,000 แล้วกรกฎาคมค่อยผ่อนผ่อนเดือนละ 6,000 ปลายเท่านั้นครับอีกหนึ่งคันครับเช่นกัน Vios คันนี้ 08 ลึกกว่านั้นอีกคันนี้ผ่อนแค่ 4,000 นะแต่ต้องบอกขอว่า 6 ปีนะดูไปพร้อมกันก่อน Vios สีดำครับคันนี้ปี 2008 ครับล้อแม็กเวลนะครับล้อยื่นนิดนึงนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันครบนะครับภายในนะครับ เป็นเบาะดำพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ตัว G ท็อปสุดอีกแล้วฮะ โอ้โห สวยๆเลยครับ คันนี้จัดไปเลย เครื่องยนต์ครับ 1.5 ครับ NZ นะครับ ซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมมอกเดิมฝากระโปรงเดิมครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ คันนี้ 229,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กลางๆ ไปปลายๆประมาณนี้ฮะ แต่ต้องผ่อน 6 ปีนะ แต่ถ้าเอกสารท่านไปไม่ถึงได้ผ่อน 5 ปีจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ไม่ข้ามนี้ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัย ชั้น 2 บวกรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 10,000 โล และออกรถวันนี้กรกฎาคมให้ผ่อนแถมเงินสดกลับบ้านให้ด้วย 10,000 บาทครับ สนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลยฮะ มาต่อกันที่ยาริสครับ คันนี้ปี 2012 ครับ ล้อแม็กใส่แล้วนะครับ สีขาวนะครับ ล้อแม็กเป็น CE8 นะครับ สวยๆเลยนะฮะนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็น 1.5G นะฮะ เอาไปเลยครับ แอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction จอ LCD ครบหมดเลยนะฮะ ออปชั่นเต็มมากนะครับครับ ภายในกว้างขวาง 5 ประตูนะพี่นะ โอ้โห นี่ ซุ้มโช้คเดิมซ้ายขวาเดิมครับพี่ ฝากระโปรงมอกอยู่ครบฮะ 329,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกและประกันเครื่องเกียร์ 3 ปีและขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคม แถมเงินสดกลับบ้านอีก 20,000 บาทครับ ออกรถวันนี้รับเงินสดกลับบ้านก่อน 20,000 นะ กรกฎาคมค่อยผ่อนจัดโอนประกันฟรีหมด หาของแถมออกเหลือ 200,000 กลางๆครับ คุ้มไม่คุ้มถามใจดูอ้าวล้อแม็กอีก โอ้โห ให้ขนาดนี้รีบมาเลยครับ วางจอง7 บาท ออกรถ7 บาทผ่อนเดือนละ 6,000 ออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนแล้วเงินสดกลับบ้าน 20,000 ฮะ